Lisa, you ready? Okay. Let's go.
Blue skies, summer nights, chasing dreams and catching flights. Music up, take a drive. By the sea, V I P, drinking smoothies on the beach. Take a sip.
สวัสดีค่ะ วันนี้กินเที่ยว Together กับปานะคะ ก็อยู่ที่ Blackwood ค่ะ อยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงเนอะเพราะว่าร้านอยู่ติดกับถนนเลยทีเดียว ที่จอดรถ ไปแอบจอดในโรงแรมมาอย่าบอกใคร แล้วเขาก็ถามว่ามาติดต่ออะไรนี่ก็เงียบเลย แล้วก็มาเฉยอุ้ยร้านแบบ cool มากรีบไปกันดีกว่าไป
You want it, you want it, come on, let's play. The perfect summer. La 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 la, it's getting hotter. La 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 la, I know you wanna. La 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 la, the perfect summer.
Barbecue, perfect view. By the lake, let's rendezvous. Music up, me and you.
It's you and me, baby.
Hit the street, feel complete. I S replay on repeat. Hear the waves, perfect breeze.
Don't it feel so good? Summer of love, yeah, moving so fast, and it only comes once. So let's take
ค่ะและเมนูที่ออเดอร์มาวันนี้นะคะเยอะมากที่นี่เป็นแบบว่าอาหารอิตาเลียนนะแล้วก็ทุกอย่างที่นี่เป็นแบบว่าผสมเองไม่ได้ซื้อแบบอาหารสำเร็จรูปไม่ได้ซื้อของสำเร็จรูปเหมือนซอสต่างๆ ที่เป็นวัตถุดิบนะคะ ก็ mix เองเดี๋ยวมาชิมที่แก้วแรกกันก่อนดีกว่านะคะ อันนี้เป็นมะม่วงสมูทตี้นะอันนี้ก็เป็นมะม่วงสดกับโยเกิร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นมะม่วงสดที่แบบเออใช้แบบไม่ได้ใช้ไซรัปไม่ได้ใช้น้ำมะม่วงอืม เป็นเนื้อมะม่วง เป็นชิ้นๆเลย เปรี้ยวนิดนึงนะคะ ตัวมะม่วง soft มาก ได้แก้วนี้เป็น Black Hunter นะคะ ก็จะเป็นเลมอนกับ honey นะคะ แล้วก็ top ด้วย กาแฟดำเนาะ แล้วก็ด้านบนจะมีแบบผิวมะนาวเบาๆแบบนี้ อุ้ยหอมเลมอนมาก อืม เข้ากันมากเลยนะ ปกติอะเวลาไปกินกาแฟ เอ่อเลมอนนะ มันจะเป็นเปรี้ยวเลยไม่มีน้ำผึ้งแต่อันเนี้ยมีส่วนผสมของน้ำผึ้งด้วยมันแบบเปรี้ยวหวานหอม แล้วก็รสขมนิดๆของกาแฟ เลิศ White Crumble นะคะ ด้านบนที่มันมีแบบเป็นคาราเมลเนี่ยเขาเป็นลูกอมนะคะ ลูกอมแล้วแบบเหมือนเป็นสไลด์ให้มันเป็นซอสตรงนี้ เฮ้ยหอมนมมากทุกคน ก็คือเป็นนมคาราเมลแล้วก็มีกรึบๆของ ของลูกอมคาราเมลนิดนึง เฮ้ยได้นะละมุนละไมมากตรงนี้นะคะ เป็น Miss Margaret นะคะใช้สตรอเบอรี่สดนะคะ เฮ้ยหอมหอมนะ อืม ไม่เปรี้ยวมากหอมสตรอเบอรี่แล้วก็มีความซ่าของโซดานิดนึง นี่มันจะกลิ่นสตรอเบอรี่นิดนึงกับกลิ่นเลมอนนิดนึงอะทุกคนคือ ได้ มาที่ตรงนี้กันบ้างดีกว่านะคะและสำหรับอาหารนะคะตรงนี้คือ special มากๆเพราะว่าเหมือนถาจานนี้ทานนี้เลยเหมือนจานนี้นะคะ ก็เป็น Parma สลัดนะคะ น้ำซอสสลัดนี่ เจ้าของร้านบอกว่าตัวนี้เป็นส่วนผสมของไข่ แล้วก็อะไรนะ passion fruit นี่คือเขาผสมเองเลย อืม โอ้ อืม อร่อยนะคะสลัดรสชาติดีนะคะ เพราะว่าไม่มีพวกครีมครีมอ่ะ อืม มาที่จานต่อไป อันนี้เป็นคาโบนาร่าปกติเป็นคนชอบกินคาโบนาร่ามาก ขาดเลย อืม ชีสเยอะมาก อันนี้ไม่ได้รอเลยนะเพราะว่า สั่งมาเมาท์มอยถ่ายรูป แต่มันอร่อยอยู่นะดีคือเมนูอะไรที่เขาแนะนำมาคือมันดีเลย ตัวนี้เป็นพิซซ่า ซาลามิพิซซ่านะคะ ก็เป็นเปปเปอโรนี่กับชีส แล้วก็มีมะกอกด้วยแบบนี้เลย คือเมื่อกี้ดูเขาทำอ่ะ ชีสเยอะมากแบบนี้ ตัวแป้งดีนะ คือมันไม่ได้แบบว่าบางจนกรอบอ่ะ อืม มันนุ่มกำลังดีแต่มันไม่ได้หนามาก ทุกคน ร้านไหนที่มันเป็น homemade อะเขาจะแบบว่าใส่ใจ คือ รู้สึกว่าเวลาไปชิมอาหารร้านไหนที่มันเป็น homemade นะ เจ้าของร้านหรือว่าเชฟอะจะใส่ใจในการทำอาหารมาก จะใส่ใจในการแบบว่าเออปรุงรสชาติอาหารให้มันออกมาดีที่สุด บางทีที่เราแบบเออไปกินร้านที่เขาใช้เครื่องเหมือนซอสสำเร็จรูปอะไรเงี้ย รสชาติมันอาจจะเหมือนกันใช่ไหมแต่อันนี้มัน special จริงๆ รสชาติมันแบบเออถูกปากคนไทยอะไรแบบเนี้ย อืมถ้าใครมาแนะนำพิซซ่า เลิศมาก สุดปัง ไปกินต่อดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณไก่นะคะ ก็เป็นเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
Blackwood นะคะ เดี๋ยวจะให้เล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงเปิดร้านแบบนี้คะ
ทำไมถึงเปิดร้านแบบนี้ต้องบอกเลยว่าก่อนอันนี้พี่ตั้งใจจะเป็นบาร์ร้านร้านเหล้าว่างั้นเถอะกับ
ใช่ ร้านน่ารักมาก อ๋อ
กับขายพิซซ่าเตาถ่าน
ค่ะ
แต่เผอิญว่าร้านพี่อ่ะเปิดในช่วงเวลาที่ผิดไปนิดนึง
อือหือโควิดเนอะ
ใช่ค่ะพี่เปิดมาพร้อมโควิดเลย ใช่ก็คือที่ร้านทำไมมันเป็นแบบนี้คือตอนแรกอะพี่ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าตอนแรกหลงทาง
อือหือ
คือถามก็คือจ้างช่าง ก่อสร้างนี่แหละค่ะแล้วเผอิญว่าทำไปแล้วระหว่างทางมันมีปัญหา
ค่ะ
มันเป็นเป็นมันเป็นแบบแบบ
อืม
classic story เลยที่แบบว่าเวลาทำแบบ
เออมันต้องมีปัญหานิดนึงใช่อือหือ
ก่อสร้างมันจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยกับช่างอะไรเงี้ย ก็เลยให้ก็คือมันมีหลายอย่างมากที่มันแบบไม่โอเคเราก็เลยบอกให้เขาออกแล้วหลังจากนั้นอาทิตย์ถัดถัดไปก็โควิดมา ร้านก็ยังไม่เสร็จนู่นนั่นนี่แล้วตอนนั้นทุกอย่างโปรเจกต์นั้นคืออีกชื่อหนึ่งอีกสไตล์หนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
ตอนนั้นในพี่ plan ว่าทุกอย่างเป็นสีเขียว
ค่ะ
ทาเสร็จก็แบบเขียวเขียวเขียวหมดเลยข้างนอกข้างในเขียวแล้วก็
อือฮึ
อ่าตอนนั้นรู้สึก ผิดหวังเครียดมากว่าเอ้ยจะไปต่อยังไงทุกคนบอกหยุดเถอะร้านก็ยังไม่เสร็จทำไม่เสร็จโอเคส่วนพี่ได้ไปจตุจักรแล้วไปเจอรูปนั้นพี่ให้ชื่อ
อ๋อที่พี่บอกใช่ไหม
ใช่พี่เรียกเขาว่ามิสโรเจอร์
ค่ะ
ใช่พี่ได้เข้ามาแล้วพี่ก็ซื้อเข้ามาจากร้านขายของมือสองโดยบังเอิญ
อือฮึ
คือแบบคือวันนั้นตั้งใจเดินหาทั้งวันเลยเพื่อหารูปภาพรูปใดรูปหนึ่ง จนเดินจนรู้สึกว่าโอ้ไม่มีละวันนี้ไม่เจอไม่ถูกใจก็เลยจะกลับบ้านละแล้วเผอิญระหว่างทางที่กำลังจะกลับบ้าน สายตามันก็ไปแบบไปเห็น
ค่ะ
ไอ้กรอบรูปของของเขาอะวางอยู่แบบใต้ตู้อย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วแบบมันแบบมันแบบ
โดนจิตโดนใจนะ
โดนจิตโดนใจให้เดินให้เดินย้อนกลับไปแล้วก็แบบเอาเขาออกมาจากใต้ตู้เลยนะใต้ตู้แล้วแบบวินาทีแรกคือแบบเฮ้ยใช่เลยเธอเป็นแบบ
ค่ะ
เราดูเป็นผู้หญิงที่แบบแข็งแกร่งดูเป็นผู้หญิงที่ strong อะไรเป็นผู้หญิงใจดีพี่ก็เลยแบบเอาเขากลับมาแล้วก็ลองมาวางไว้แบบเอามาแขวนไว้ตามผนังอะไรเงี้ยแต่ก่อนนะสีเขียวถูกป่ะ
อืม
แล้วพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราหลงทางใช่เราหลงทางก็เลยกลายเป็นว่า
feel มันไม่ได้ใช่ไหม อือฮึ
พี่เปลี่ยนทุกอย่างคือเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนจากตอนแรกชื่อชาเล่
อ่าฮะ
ชื่อร้านนะ
ค่ะ
จากสีเขียวก็เปลี่ยนเป็นสีดำ
อือฮึ
เอิญพี่มีแฟนแล้วแฟนพี่อ่ะ เขาก็ให้คำแนะนำอยู่อย่างหนึ่งเลย ว่าข้างนอกต้องเป็นสีดำจากที่สีเขียวนะพี่ก็เลยแบบมา
อือฮึ
work out ว่าถ้าข้างนอกสีดำข้างในเป็นสีอะไร
อือฮึ
ก็เลยกลายเป็นว่ามาเป็นสีนี้
อื
ก็คือและที่พิเศษของที่นี่ก็คือที่ทำด้วย
ม
ตัวเองกับมือ
อ๋อไม่ไม่ได้แบบว่า plan เยอะคือแบบตาม feeling เลย
ใช่แล้วคือ story ที่มาว่า ทำไมมันออกเป็นแบบนี้มันอาจจะไม่ได้แบบ
บางทีอะ
perfect มาก
ใช่บางทีการที่เราทำอะไรที่มันแบบไม่ได้ตั้งใจมากนะมันออกมาดีเกินกว่าที่เราคิดไว้
ใช่แต่ก็มันก็แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตานะ <laughs> เพราะตอน
<laughs> กว่าจะสำเร็จเนาะ
เพราะตอนนั้นคือมันแบบเพื่อนคือคนรอบข้างเขาก็เหมือนว่าปิดเถอะ
อืมเพราะเขาอาจจะเห็นโควิดด้วยแหละ
เพราะไม่รู้ว่า ใช่เพราะว่าคนที่บอกปิดเถอะเพราะว่าไม่รู้อีกกี่ปีอีกประมาณปีสองปีเลยกว่ามันจะดีขึ้นแต่ว่าตอนนั้นแบบ
ค่ะ
ด้วยความดื้ออะคนดื้อก็เลยแบบ ก็ในเมื่อไม่มีคนสนับสนุนก็ทำเอง
ใจเรามาแล้วเนอะ
ใช่แต่ก็ทำไปก็ร้องไห้ไปเอาจริงๆเพราะว่าแบบคิดสภาพผู้หญิงคนหนึ่งต้องมาผสมสีล้อแล้วก็มานั่งปีนแบบมันไม่ได้ใช้แบบ
อืม
หมัดอะมันใช้แบบเอียงในการ
แต่ แต่มันออกมาเป็นที่เนี่ยมันไม่มันไม่ใช่ร้านใหญ่มากนะทุกคนเป็นร้านแบบสองคูหาแต่แบบเล็กๆนะโต๊ะน้อยเมนูน้อยแต่มันแบบดูอบอุ่นเป็น homey style เนาะ
ใช่ครับที่ที่คอนเซ็ปต์ก็คืออยากให้
มันโอเคมากอะ
คือจริงๆกับพี่ในพื้นที่นะข้างบนก็มี
ค่ะ
ข้างข้างบนนู้นก็มีนะข้างบนเป็น art gallery นะคะแต่ตัวเองเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูก็ได้ค่ะโอเคก็คือคอนเซ็ปต์คือไม่อยากคือเราเป็นขายพิซซ่าใช่ไหมเรามีครัวเล็กๆเราอยากให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนแบบมาบ้านเพื่อน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูได้ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
แล้วแบบแบบมาบ้านเพื่อนแล้วแม่ทำ
ให้กิน
ให้กินอะไรอย่างงี้ใช่นี่คือคอนเซ็ปต์ว่าทำไมถึง
เออ
เป็นกระจก
เออแบบให้ได้ดูเออคือถ้ามาทุกคนสามารถมองได้เลยนะแบบพิซซ่าเตาถ่านแบบทำสดๆแบบเออตีแป้งสดๆนวดแป้งเองอะไร
ให้เห็นใช่ ใช่ ใช่
นี่คือส่วนผสมอะไรเงี้ยในร้านเมื่อกี้ถามพี่เขามาเหมือนแบบซอสที่ใส่ในพิซซ่าหรือว่าน้ำสลัดหรือว่าเนี่ยเครื่องปรุงน้ำต่างๆใดๆอ่ะคือมัน fresh มากเหมือนน้ำสลัดอ่ะเขาทำใหม่ทุกวันเลยใช่ไหม เฮ้ยคือแบบน่าทานมากหน้าตาอาหารน่าทานมากบอกไว้เลยว่าเมนูอ่ะน้อยนะแต่แบบเออมันต้องแบบมีคุณภาพจริงๆเพราะว่าเขาใส่ใจในการทำอืม
ที่แบบพอคุมได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะละเพราะคนเราเล็กไงเราไม่ได้แบบเป็นครัวแบบ
อืม
แบบ business จ๋าอะไรขนาดนั้น
เออคงไม่ได้ใหญ่ เออเออแต่อย่างเงี้ยโอเคนะแบบเออดูแบบ feel ดีอ่ะ
พี่อยากได้แบบไม่ต้องแบบคือแบบแบบลูกค้ามาเราสามารถไปคุยได้เราสามารถที่จะบริการได้เสิร์ฟได้ที่โต๊ะเราถ้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีพี่ก็รู้สึกแบบ
ค่ะ อืม ใช่แล้วพนักงานไม่ได้เยอะนะมีสามคนป่ะพี่
ใช่สามคนนะผู้หญิงหมดเลย
สามคนจ้ะ
ผู้หญิง
ดีจ้ะเฮ้ยคือมันดีถ้าใครมานะแบบเฮ้ยถ้าแบบคิดว่ารอนานคือนั่งเพลินๆได้เลยนะไม่ต้องซีเรียสแต่ว่าถ้ามาที่นี่อยากอยากให้เป็น
ผู้หญิง
feel แบบชิลๆได้เนอะ
ใช่ ชิลๆถ่ายรูปได้ตามสบายเลยค่ะ
อืมนี่ถ่ายรัวมาก <laughs> ถ่ายรัวเลยโอเคถ้าไงอยากให้ฝากร้านนิดนึงว่าร้านอยู่ตรงไหนคะ
อ่าร้านอยู่เจริญกรุงเจ็ดสิบเอ็ดนะคะแต่ไม่ต้องเข้าซอยนะคะร้านติดถนนใหญ่แล้วก็
ใช่อยู่ตรงสะพานนะคะ
อยู่ตรงสะพานเลยค่ะ แล้วก็ยังไงดี
เมื่อกี้จอดรถ
หาง่ายๆค่ะตึกดำตึกสีดำ
ใช่ทุกคนแนะนำนิดนึงจอดรถมันจะหายากนิดนึงแต่ส่วนตัวไปจอดโรงแรมฝั่งตรงข้าม
หรือ
<laughs> แต่จะมีค่าจอดรถชั่วโมงละห้าสิบบาท
ค่ะแต่ถ้าไม่อยากเสียค่าจอดรถก็วัดสุทธิค่ะตอนนี้พี่ก็พึ่งวัดเอา
อ๋อใช่
ก็เอ่อวัดสุทธิก็คือเดินไม่ไกลค่ะสามร้อยเมตรจากร้านแล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเสียค่าจอดรถนอกจากบางทีแบบยี่สิบบาทอะไรเงี้ย
อืมก็โอเคนะถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Get more out of life. Get more out of life. Say, say, say it. Just a bite and that's it. We could have been having it all. Say, say, say it. Say, say, say it. Put your pride aside. We could get more out of life. Get more out of life. Put your pride aside. We could get more out of life. Get more out of life. Say, say, say it. We both know we want it. We could have fun having it all. Say, say, say it. Just.